สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ KOMNA Channel ในช่วง KOMNA การ์ตูนครับ วันนี้ครับมาวัดระดับพลังกันหน่อยครับ พลังที่ผมจะนำมาวัดกันในวันนี้นั่นก็คือสุนิชาครับผมกับโปเซดอนครับสองตัวนี้ใครจะเจ๋งกว่ากันสองตัวนี้ใครมีพลังมากกว่ากันครับ ก่อนที่จะไปตัดสินว่าใครกันแน่ที่เก่งกว่ากันครับ ผมขอเล่าย้อนไปถึงเรื่องของสุนิชาก่อนนะครับ สุนิชาครับเป็นช้างที่มีอายุมามากกว่าพันปีแล้วนะครับ ช้างตัวนี้มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเกาะโซครับ ซึ่งเป็นเกาะที่มีเผ่ามิงอาศัยอยู่ครับ สุนิชาหรือเกาะโซครับเป็นเกาะที่ถูกสั่งให้เดินไปเรื่อยๆนะครับมาตลอด หนึ่งพัน ปี แต่ก็ยังไม่มีใครรู้นะครับว่าจุดหมายปลายทางของสุนิชานั้นอยู่ที่ไหนครับและในตอนที่แจ็คได้เข้าโจมตีใส่สุนิชาครับ แจ็คมาพร้อมกับลูกน้องแล้วก็ระดมยิงปืนใหญ่ใส่ขาสุนิชาอย่างหนักเลยครับ ด้วยความเจ็บปวดของสุนิชาครับ และด้วยความที่ต้องการจะปกป้องเผ่ามิงครับ สุนิชาได้สื่อสารกับโมโมโนสุเกะว่าหากนั่นคือเจ้าจริงๆ เร็วเข้าขอร้องละแต่คนที่ได้ยินนะครับไม่ได้มีเพียงแต่โมโมโนสุเกะเท่านั้นครับ คนที่ได้ยินเนี่ยกลับมีลูฟี่ด้วยครับที่สามารถได้ยินเสียงของสุนิชาด้วยครับ สุนิชาพยายามสื่อสารต่อครับ เร็วเข้าได้โปรดให้คำสั่งกับข้าหากเจ้าอยู่ตรงนั้น ลูฟี่ครับเมื่อได้ยินเสียงของสุนิชาครับก็ตะโกนออกไปเลยครับว่าให้คำสั่งนายมันหมายความว่ายังไงตอบมาสินายเป็นใครกันแน่สุนิชาครับได้เหลือบมองไปที่กองเรือของแจ็คครับที่พยายามโจมตีสุนิชาอยู่ครับและภาพที่สุนิชาเห็นครับก็ถ่ายทอดไปยังความรู้สึกของโมโมโนสุเกะด้วยครับทำให้โมโมโนสุเกะครับรู้ว่าแจ็คกำลังโจมตีสุนิชาอยู่ครับภาพนั้นไหลเข้าไปในหัวของโมโมโนสุเกะนั่นเองครับนั่นทำให้โมโมโนสุเกะเข้าใจว่าเสียงที่พยายามสื่อสารกับตัวโมโมโนสุเกะเองนั่นก็คือเสียงของช้างตัวนี้เสียงของสุนิชานั่นเองครับสุนิชาก็ได้เล่าให้โมโมโนสุเกะฟังครับว่าในอดีตโบราณกาลมาแล้วครับช้างได้ก่ออาชญากรรมครับเพราะเรื่องนั้นครับจึงทำให้สุนิชาได้รับโทษได้รับโทษโดยการให้เดินไปตลอดกาลครับและต้องทำอะไรตามคำสั่งเท่านั้นครับจนกว่าจะถึงจุดจบของเวลาครับเพราะแบบนี้นี่เองครับการที่สุนิชาจะโจมตีแจ็คได้จึงต้องขอร้องให้โมโมโนสุเกะออกคำสั่งกับสุนิชาครับในตอนที่สุนิชากำลังจะล้มนะครับสุนิชาได้ขอร้องกับโมโมโนสุเกะต่อครับว่าให้คำสั่งข้าอนุญาตให้ข้าสู้โมโมโนสุเกะจึงตัดสินใจครับสั่งสุนิชาทันทีครับอย่ายอมแพ้นะโซจะล้มไม่ได้ไล่แจ็คออกไปครับไล่มันไปครับสุนิชาครับได้ตอบรับโมโมโนสุเกะว่าเข้าใจแล้วและสุนิชาก็อยู่ในท่าพร้อมต่อสู้ทันทีครับสุนิชาครับได้ฟาดงวงของตัวเองครับงวงใหญ่ยักษ์เลยนะครับฟาดใส่กองเรือของแจ็คครับแจ็คที่มีค่าหัว หนึ่งพัน ล้านครับปลิวกระเด็นกระดอนเลยนะฮะคิดดูครับผมค่าหัว หนึ่งพัน ล้านนะครับไม่สามารถทำอะไรสุนิชาได้เลยนะฮะ ตัวเล็กจิ๋วไปเลยนะครับตัวแจ็คนะก็ถือว่าเป็นพลังที่โหดมากๆพลังหนึ่งเลยนะครับสุนิชาผมเลยจับคู่มาวัดพลังกับโปเซดอนซะหน่อยครับอ่ะเดี๋ยวไปดูพลังของโปเซดอนกันต่อครับมาถึงโปเซดอนกันบ้างครับโปเซดอนเป็นอาวุธโบราณที่สามารถทำลายโลกได้เลยทีเดียวครับและผู้ที่ครอบครองพลังนี้นั่นก็คือองค์หญิงเงือกแห่งเกาะเงือกครับชิราโฮชินั่นเองครับชิราโฮชิครับมีความสามารถในการพูดกับเจ้าแห่งทะเลได้ครับซึ่งการที่เธอมีพลังนี้เองนี่แหละครับทำให้เธอมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าโปเซดอนครับแต่ว่าชิราโฮชิไม่ใช่เป็นคนแรกนะครับที่มีพลังนี้ครับในอดีตครับเคยมีองค์หญิงเงือกอีกคนนึงครับที่สามารถใช้พลังนี้ได้เธอสามารถสั่งการเจ้าแห่งทะเลให้สามารถทำตามคำสั่งของเธอได้ครับองค์หญิงเงือกคนนั้นเคยมีชีวิตอยู่ในหนึ่งร้อยปีที่ว่างเปล่าเมื่อแปดร้อยปีที่แล้วครับ สำหรับพลังของโปเซดอนครับก็ยังเป็นที่สงสัยอยู่ครับว่าพลังขนาดที่สามารถทำลายโลกใบนี้ได้ที่มีอยู่จริงในอดีตอันไกลโพ้นครับยังไม่รู้ครับว่ามันมีไว้เพื่ออะไรและมีไว้ทำไมครับเอาละครับได้เวลามาวัดพลังกันแล้วครับว่าระหว่างโปเซดอนกับสุนิชาใครกันแน่ที่เจ๋งกว่ากันสำหรับข้อมูลในวันพีชครับโปเซดอนเป็นพลังที่สามารถทำลายโลกได้ครับส่วนสุนิชาครับยังไม่มีข้อมูลถึงขนาดนั้นนะครับว่าสามารถทำลายโลกได้แน่นอนครับว่าพลังนี้ต่างกันลิบลับแน่นอนครับแต่สิ่งที่ผมสังเกตอยู่อย่างนึงนะครับถ้านำสุนิชามาวัดไซส์กับขนาดเจ้าแห่งทะเลนะครับตัวต่อตัวเนี่ยผมว่าสุนิชาไซส์น่าจะพอๆกับเจ้าทะเลนะครับถ้าเทียบกันตัวต่อตัวนะแต่ว่าพลังของโปเซดอนจะได้เปรียบสุนิชาตรงที่โปเซดอนนั้นมีหลายตัวครับมากันเป็นฝูงมากันเป็นเข่งเลยนะฮะส่วนสุนิชาครับที่มีตัวเดียวแถมอายุนี่ก็ล่อไปพันปีแล้วนะแก่งักเต็มทีเลยนะครับสุนิชาแถมยังมีอยู่ตัวเดียวด้วยครับถ้าเกิดปะทะกันจริงๆเนี่ยไม่น่าจะสู้โปเซดอนได้แต่ถ้าเกิดว่ามาวัดกันตัวต่อตัวเนี่ยผมว่าสุนิชาเนี่ยพลังไม่น่าจะแพ้เจ้าทะเลนะฮะก็เอาเป็นว่าถึงแม้ว่าสุนิชาพลังจะไม่เท่ากับโปเซดอนนะแต่ผมก็เดาเอานะครับว่ายังไงก็เป็นน้องๆของโปเซดอนนะครับสำหรับการฟังเสียงเจ้าแห่งทะเลนั้นนะครับไม่ได้มีแต่องค์หญิงเงือกชิราโฮชิเท่านั้นนะครับที่สามารถฟังได้ยังมีลูฟี่กับโรเจอร์ด้วยนะครับที่สามารถฟังได้แต่ว่าลูฟี่กับโรเจอร์ฟังได้ได้ยินนะครับแต่ว่ายังไม่สามารถสั่งการเจ้าแห่งทะเลได้นะครับก็เท่ากับว่าทั้งลูฟี่ทั้งโรเจอร์นะครับมีความสามารถที่คล้ายๆกันนะครับเพราะว่าในอดีตครับโรเจอร์ก็เคยสามารถฟังเสียงของสุนิชาได้ปัจจุบันนี้ครับลูฟี่ก็สามารถฟังเสียงทั้งสุนิชาแล้วก็สามารถฟังเสียงทั้งเจ้าแห่งทะเลได้ครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าลูฟี่ก็มีความสามารถที่พิสดารพันลึกแบบโรเจอร์ด้วยเหมือนกันนะครับสมแล้วนะครับที่กำลังจะกลายเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดนะครับลูฟี่เอาละครับผมขอสรุปตามความคิดของผมเลยแล้วกันนะครับว่าพลังระหว่างสุนิชากับโปไซดอนนั้นก็คิดว่าสุนิชาถ้าเทียบตัวต่อตัวกับเจ้าแห่งทะเลสูสีกันและไม่น่าแพ้นะครับสูสีกันเอาเป็นว่าเสมอกันแล้วกันแต่ถ้าเกิดว่าพลังเต็มๆของโปไซดอนที่มีเจ้าแห่งทะเลมาเป็นฝูงมาเป็นเข่งมาเป็นโขงเนี่ยสุนิชาไม่รอดครับส่วนเพื่อนๆล่ะครับที่กำลังฟังคลิปอยู่คิดว่ายังไงกันบ้างครับถ้าเกิดว่าสุนิชาต้องเจอกับโปไซดอนเนี่ย เพื่อนๆคิดว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะครับสามารถแสดงความคิดเห็นกันได้ครับไม่มีผิดไม่มีถูกครับเข้ามาร่วมสนุกเข้ามาร่วมกันแสดงความคิดเห็นเข้ามาช่วยกันทำมาหากินได้นะครับไม่ว่ากันครับผมแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับ KOMNA Channel ในช่วงก้มหน้าการ์ตูนครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ